เทคโนโลยีนะครับอย่างอาวุธไฮเปอร์โซนิกที่เร็วเหนือเสียงเร็วเหนือแสง สิ่งที่ตามมาตอนนี้จีนรัสเซียนะครับแล้วก็เกาหลีเหนือประสบความสำเร็จในการทดลองแต่สหรัฐอเมริกาประสบกับความล้มเหลวในการทดลองทำให้เห็นได้ชัดว่า สหรัฐ ยังคงล้าหลังในสามประเทศนี้มากนะครับและสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือประธานาธิบดีโจไบเดนตอนนี้ก็ชักเบลอ พูดผิดพูดถูกอีกแล้วนะครับว่าคราวที่แล้วก็เกาหลีเหนือเป็นเกาหลีใต้เกาหลีใต้เป็นเกาหลีเหนือ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ก็มานอกสถานที่นะฮะผมเดินทางอยู่นะครับเดินทางมาเชียงราย นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศและการต่างประเทศตอนนี้สิ่งที่น่าจับตามองคือเรื่องเศรษฐกิจ ทั้งเรื่องอัตราเงินเฟ้อนะครับทั้งเรื่องค่าเงินนะครับทั้งเรื่องทองคำ นะครับทั้งเรื่องราคาพลังงานซึ่งตอนนี้ราคาพลังงานไม่ว่าน้ำมันหรือแก๊สกำลังขึ้นอย่างต่อเนื่องการเดินเกมเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองของฝั่งสหภาพยุโรปกำลังสร้างความเดือดร้อน ไปทั่วโลกเลยทีเดียว ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นปรากฏว่า futurist นะครับอังกฤษริชาร์ดเบรนสันบินพบเซเลนสกี้นะครับประกาศสร้างนะครับเครื่อง คาโกลำใหญ่ที่สุดในโลกนะครับที่ถูกรัสเซียทำลายให้ใหม่ทั้งลำ นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่ รายงานว่ามหาเศรษฐี จอมเบิร์ดแห่งอังกฤษเจ้าของบริษัท สำรวจอวกาศนะครับ Virgin Galactic นะครับที่โด่งดังเซอร์ริเบรนเบรนสันนะบินด่วนเข้ายูเครน เสนอตัวให้การช่วยเหลือกับประธานาธิบดีโวโลโดมีร์ เซเลนสกี้ นะครับระหว่างการเยือนบุกเข้าสนาม บินอันโตนอฟที่มีเครื่องบินคาร์โก้ยุคโซเวียตลำใหญ่ที่สุดในโลก ถูกทำลายนะครับเสนอตัวซ่อมแซมสนามบินและสร้างเครื่องบิน เอ เอ็น สองสองห้า มาริยาแห่งความฝันขึ้นมาใหม่ฮะเป็นการชดเชย ในขณะที่ปักกิ่งก็ซัดนาโต้ นะครับคือภัยคุกคามเสถียรภาพของโลก นะครับส่วนวลาดิเมียร์ปูตินชี้ประเทศและประชาชนยูเครนถูกตะวันตกนะครับใช้เป็นเครื่องมือ มอสโกนะครับตอบโต้นาโต้เอาคืนนะครับหลังจากที่กลุ่มพันธมิตรของฝ่ายทหาร และฝ่ายตะวันตกกลุ่มนี้ตราหน้ารัสเซียเป็นภัยคุกคามโดยตรง ส่วนจีนเป็นความท้าทายร้ายแรง เสถียรภาพของโลกโดยปักกิ่งตอกหน้านาโต้ว่าใส่ร้ายป้ายสี และมีความท้าทาย เชิงระบบ ตัวจริงต่อสันติภาพและเสถียรภาพของโลกขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินบอกว่ายูเครนและประชาชนชาวยูเครน ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการปกป้องผลประโยชน์ของกลุ่มพันธมิตรทางทหารนำโดยสหรัฐอเมริกา นะครับ ตอนนี้นะบุตรชายผู้นำเผด็จการ นะครับของบองบอง นะฮะยกย่องผู้นำเผด็จการพ่อเฟอร์ดิเนนด์มาโกสนะครับหลังพิธีสาบานตนเป็นประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ทำพิธีสาบานตนเข้าดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดี โดยให้สัญญาจะเดินหน้าแสวงหาความสามัคคีภายในชาติ และอนาคตที่ดีกว่านี้แต่พร้อมกันนั้นก็แถลงยกย่องระบอบเผด็จการของบิดาของตนเอง ซึ่งถูกโค่นอำนาจเมื่อ สามสิบหก ปีก่อนด้วยการลุกฮือของพลังประชาชนฮะ ที่หนุนหลังโดยฝ่าย ทหาร นะครับ ในขณะที่สุดแปลกฮะเหนือธรรมชาติ มีปลาตกลงมาจากฟ้าเหมือนฝนในซานฟรานซิสโก สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า ชาวซานฟรานซิสโกรายหนึ่งเปิดเผยเมื่อต้นเดือนมิถุนายนนี้ว่าเกิดปรากฏการณ์ฝนปลาตกลงมาทางท้องฟ้า บนหลังคาบ้าน และชานบ้าน นะครับของเขาแถบ อัลเดอร์ริชมอนด์นะครับเป็น ปลาแองโชวีสีน้ำเงินขนาด แปด นิ้วตกลงมาราวหนึ่งโหลสร้างความฮือฮา ไปทั่วโซเชียล <coughs> มีเดียเลยทีเดียว นะครับ ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกากำลังส่งอาวุธยู จะส่งอาวุธให้กับยูเครนอีก แปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับ ด้านนาโต้พร้อมสำหรับสงครามที่ยืดเยื้อ ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกา เปิดเผยว่าอเมริกาจะส่งมอบอาวุธความช่วยเหลือ ทางทหารแก่ยูเครน อีก แปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐพร้อมยกย่องความกล้าหาญของชาวยูเครน ตั้งแต่ถูกรัสเซียรุกรานเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ และระบุพันธมิตรนาโต้ พร้อมสนับสนุนนะครับ ให้ยาวนานที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ นะครับในขณะที่มอสโกก็ เย้ยแผน นะครับคุมราคาน้ำมันของรัสเซีย ของกลุ่ม จี เจ็ด ชี้ชาวยุโรปคือผู้รับเคราะห์ มอสโกชี้ว่า แผนของ จี เจ็ด นะครับที่หวังจะให้เพดานน้ำมันของรัสเซีย จะนำมาซึ่งปัญหาการขาดแคลนในตลาดโลก และราคาที่พุ่งทะยาน สำหรับผู้บริโภคในฝั่งสหภาพยุโรป ในขณะที่ยูเครนก็ตีปีก นะครับได้รับชัยชนะ นะฮะบริเวณเกาะงู หลังรัสเซียนั้นถอนทหารในขณะที่พื้นที่ที่ถูกบดขยี้หนักในลีชีซานส์นะครับ กองกำลัง ทหารนะครับของรัสเซียถอนตัวออกจากเกาะงูป้อมปราการทางยุทธศาสตร์ในทะเลดำ เคลื่อนตัวที่สื่อมวลชนตะวันตกระบุว่าเป็นชัยชนะของยูเครน แต่อาจทำให้มอสโกคลายมือจากการปิดกั้นท่าเรือต่างๆของยูเครน อย่างไรก็ตามทางรัสเซีย ระบุว่าเขาเป็นฝ่ายตัดสินใจถอนกำลังออกจากเกาะ นอกชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของยูเครนแห่งนี้ ในการเคลื่อนไหวแห่งความปรารถนาดี เพื่อแสดงให้เห็นว่ามอสโกไม่ได้มีการขัดขวางความพยายามของ สหประชาชาติสำหรับสร้างแนวกันชนด้านสิทธิมนุษยชนเปิดทางลำเลียงธัญพืช นะครับให้ออกจากฝั่งของยูเครน ในขณะที่ สหรัฐอเมริกาตอนนี้ล้มเหลวในการทดสอบอาวุธไฮเปอร์โซนิกฮะซึ่งก่อนหน้านี้จีน นะฮะรัสเซียทำการทดสอบสำเร็จไปแต่เป็นที่เรียบร้อย เที่ยวบินทดสอบระบบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกในฮาวาย จบลงด้วยความล้มเหลว นะครับสืบเนื่องจากปัญหาเกิดขึ้นหลังจาก จุดระเบิดกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกานะครับก่อความผิดหวังรอบใหม่ แก่โครงการที่ก้าวสะดุดมานานแล้วหลายครั้ง สวนทางกับความสำเร็จของบรรดา ประเทศคู่อริทั้งหลาย ทั้งจีน รัสเซียนะครับและเกาหลีเหนือก็ประสบความสำเร็จมาแล้วแต่สหรัฐไม่ประสบความสำเร็จ ในขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน นะครับยันฮ่องกงไม่ต้องเปลี่ยนหนึ่งประเทศสองระบบ เฉลิมฉลอง ยี่สิบห้า ปีส่งมอบเกาะ ไต้หวันอังกฤษนะครับพร้อมใจ จวกเสรีภาพ หด ละเมิดนะครับปฏิญาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ สำนักข่าวเอเจนซี่กับรอยเตอร์ รายงานนะครับว่าท่ามกลาง การรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ในการออกเดินทางนอกจีนแผ่นดินใหญ่เป็นครั้งแรกของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง นะครับหลังโควิด สิบเก้า ผู้นำจีนยืนยันในพิธีสาบานตนรับตำแหน่ง ผู้ว่าเกาะคนใหม่ ที่เลือกกันมาเองกับมือที่ว่าฮ่องกงยังคงไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นหนึ่งประเทศ สองระบบ นะฮะหนึ่งระบบสองประเทศ และระบบจะ ยังถูกใช้ไปในระยะยาว ด้านไต้หวันนะครับออกโรงจวกตลอด ยี่สิบห้า ปีเสรีภาพของฮ่องกงหายไป ด้านนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ บอริสจอนสัน นะครับยืนยันจีนจะต้องทำตามปฏิญาณร่วม จีนอังกฤษ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ทุกข้อ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับสิ่งที่เราเห็นขณะนี้นะครับคงเห็นว่าราคาน้ำมัน ราคาเชื้อเพลิงยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับนาโต้เป็นกลุ่มประเทศฝั่งสหภาพยุโรปที่นำโดยสหรัฐอเมริกา พยายามกดดันเล่นงานและก็สนับสนุนกลุ่มยูเครนนะครับให้มากที่สุดและให้ยาวที่สุด นะครับหลักนี้เรียกว่าสงครามตัวแทนที่กำลังเกิดขึ้น นะครับในขณะที่รัสเซียตอบโต้ ในการขึ้นราคาน้ำมันจับมือกับกลุ่ม โอเปก พลัส นะครับ ซึ่งมีซาอุดิอาระเบียเป็นแกนนำขึ้นราคาน้ำมันอย่างต่อเนื่อง การขึ้นราคาน้ำมันอย่างต่อเนื่องไม่ใช่เฉพาะฝั่งสหภาพยุโรป ได้รับความเดือดร้อนนะได้รับความเดือดร้อนกันทั่วโลกเลยทีเดียว ในขณะที่ จีน ก็โจมตีนาโต้ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนาโต้ก็เป็นองค์กร องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ นะครับเป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเล่นงานจีน กับรัสเซียโดยเฉพาะ นะครับตอนนี้กลุ่ม จี เจ็ด กำลังสร้างความเดือดร้อน ไปเร่งปฏิกิริยาทำให้ราคาน้ำมันนั้นสูงขึ้นหลังจากที่มีการคว่ำบาตร ทองคำ นะครับของรัสเซีย นะครับอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะในประเทศไทยก็มีความเดือดร้อนเช่นกันฮะราคาน้ำมันกำลังพุ่งสูงขึ้นแพงกว่าเดิมมากกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์ว่าในฝั่งของเอเชียก่อนนะฮะสิ่งที่น่าสนใจคือบองบองนะหรือเฟอร์ดิเนนด์มาร์กอสจูเนียร์ นะครับลูกชายของเฟอร์ดิเนนด์มาร์กอสนะฮะผู้นำเผด็จการซึ่งถูก ประชาชนขับไล่ นะครับ ปรากฏว่าตอนนี้ได้เข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดี นะครับของฟิลิปปินส์แทนโรดริโก ดูเตอร์เต้นะครับซึ่งโรดริโก ดูเตอร์เต้นั้นก็ให้ลูกสาว เข้ามาลงตำแหน่งเป็นรองประธานาธิบดีแล้วก็ร่วมจับมือกันแล้วก็ได้รับชัยชนะ ในการเลือกตั้งครั้งนี้ นะครับสิ่งที่น่าจับตามองหลังจากนี้นะครับต้องดูฮะตัวแบบซึ่งเกิดขึ้นผู้นำเผด็จการใกล้เคียงกับทักษิณ นะครับดูว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปประเทศไทย จะได้ลูกทักษิณกลับมาเป็นประธานเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่สิ่งที่น่าจับตามองในอนาคตในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง แต่ ในเรื่องของฝั่งสหภาพยุโรป เทคโนโลยีนะครับอย่างอาวุธไฮเปอร์โซนิกที่เร็วเหนือเสียงเร็วเหนือแสง สิ่งที่ตามมาตอนนี้จีน รัสเซียนะครับแล้วก็เกาหลีเหนือประสบความสำเร็จในการทดลองแต่สหรัฐอเมริกาประสบกับความล้มเหลวในการทดลองทำให้เห็นได้ชัดว่า สหรัฐ ยังคงล้าหลังในสามประเทศนี้มากนะครับและสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือประธานาธิบดีโจไบเดนตอนนี้ก็ชักเบลอ พูดผิดพูดถูกอีกแล้วนะครับบอกว่าคราวที่แล้วก็เกาหลีเหนือเป็นเกาหลีใต้เกาหลีใต้เป็นเกาหลีเหนือคราวนี้ก็พูดผิดสวิตเซอร์แลนด์กำลังเข้าร่วมนาโต้นะซึ่งก็เป็นความผิดพลาดของประธานาธิบดี ในเชิงงานสังเคราะห์สถานการณ์จนถึงปัจจุบัน เรื่องของการต่างประเทศเนี่ย ต้องยอมรับนะครับว่าราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นเนี่ยทางฝั่งสหรัฐอเมริกามีการทำโพล เขาก็ ไม่เชื่อนะ ว่ารัสเซียเป็นคนทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นแต่เขายังคงยืนยันว่าประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกานี่แหละ ต้องรับผิดชอบนะครับเพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับในขณะที่ประธานเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาบอกว่า ถึงแม้ นะครับจะไม่มีสงครามในยูเครน อัตราเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาก็ยังจะพุ่งอย่างต่อเนื่องเพราะว่าปัญหาหลักๆของมันคือการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกัน นะครับก็เลยส่งผลทำให้ตอนนี้ ค่าเงินของสหรัฐอเมริกากำลังตกต่ำลงประกอบกับกลุ่มบริกส์นะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ตั้งขึ้นใหม่ นะครับที่ประกอบไปด้วยจีนรัสเซียอินเดียนะแล้วก็มีการดึงไทยเข้าไปร่วมเนี่ยเขาจะเลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐบีบ สหรัฐอเมริกามากขึ้นฝั่งสหรัฐอเมริกาก็สู้ นะครับส่งอาวุธยุทโธปกรณ์สนับสนุนนะฮะยูเครนอีกแปดร้อยล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ นะครับทำให้ตอนนี้สถานการณ์ยังคงเข้มข้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันนั้นพุ่งสูงขึ้นการสะสมอาวุธเกิดขึ้นไปทั่วโลกเลยทีเดียว นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พวกเราเรามาชุมนุมต่างคุมใจรักสมัครสมานล้วนมิตรจิตชื่นบานสรานเริงอยู่ทุกผู้ทุกนามอันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสีทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
กิจใดถ้าประสงค์มีรวมใจภักดีต่อพระจอมสยาม
พร้อมพรึบดังมือเดียวยามอยากเย็นเห็นง่ายบ่นายบ่ว่า อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสีทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
ที่หนักก็จักเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางฉลองพระเดชบ่จางกะตะเวทีคุณพระกรุณา
อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสีทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศจากชูชาติชาติพระศาสนา
สยามรัฐจักวัฒนาปรากฏเกียรติฟุ้งเฟื่องกระเดื่องแดนดิน
อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสีทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี